Heads up, Arthur.
อ้าวสู้กับพวก นอกกฎหมายอ้าวบักชอนมึงเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวเลือกปืนแป๊บอ๋อเลือกปืนแล้วไหนตรงไหนอ่ะ
Here come the rest.
แป้ง headshot 2ตัว แป้ง headshot 3ตัว ไหนอีก จอเบ้าหูก็ให้เต็มเต็มโอ้ยคนของรับของกันรับของรับของรับของกันมีอะไรบ้างไม่รู้ตัวเล่นรับของกันละรับโอ้ยมีเนื้อด้วย เราด้วย
You stash your money and we'll let you live.
เก็บให้หมด เก็บให้หมดเรากำลังคุยอะไรไม่รู้คุย
All
ข้างในมีปืนด้วยยีตรวจสอบถ้าเรากำลังคุยอะไรไหมพลิกหน้าโอ้โหนี่คืออะไรไม่รู้ครับผมวางลงเลยนี่ไงรับของว่ามีอะไรเก็บให้หมดโอ้มีเงินรวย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 โอ้ยกระสุนลูกโม่นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ
right, take it easy. Money. Oh, sunshine here.
<coughs> โอ้ยนั่น ไงลูกโม่เห็นแล้วโอ้ย
Dug this up all by myself. All right.
ปืนทองเดี๋ยวมันต้องเราต้องเอาตรงนี้นี่หว่าตรงนี้มีอะไรอ่ะเอาไม้กระดานออกหน่อยดิมีอะไรเจออะไรเจออะไร
All right,
<laughs> นี่ไงแบ่ง
here,
เงินกันครับผมมาปล้นบ้านพร้อมปืน
but don't forget. Lecture again.
ใหม่เลยเนี่ยที่เราได้
See you back at camp.